เสียงพี่อ่างมากเลยฮะ ก็
วันไหนครับวันไหน
เมื่อวานนะ
วันที่อะไรวันที่อะไร
เอ่อสิบหกสิงหาจำได้อย่างทีผมนับผมนับตั้งแต่ปิดเทอมฮะเขาเพิ่งเขาเพิ่งมาเปิดฮะ
โอ้โห ปิดเทอมวันไหนเอ้า
ปิดเทอมตั้งแต่ ปีที่แล้วอะ
วันไหนเอ้า
ไม่รู้ จำไม่ได้
กรรม
ฮะใกล้จะจบแล้วนะฮะ ต่อมาก็เป็น เออันนี้ฮะจำไม่ผิดในฟาร์มาสแอสเซลมั้งต้องดูชื่อฮะเพื่อสาระของคนดู อ๋อชื่อฟาร์มาส จี สอง เอ็ม สองศูนย์สาม นะครับ
เอ็มสองศูนย์สามปืนหัวเชื้อระเบิดนี่วะ
ใช่ฮะเป็นฟาร์มาสด้วยนะครับ โอ๊ตมีลำกล้องด้วยนะฮะ
แน่ใจว่ามีลำกล้อง
มีฮะแต่ส่วนมากผม ถนัดถ้าเกิดฟาร์มาสติดเอถนัดคอมมานโดมากกว่าไม่ต้องมีอะไรมากมีแค่กล้องกับปืนก็พอ อืม แต่ปืนนี้มันก็ดีนะก็แรงใช้ได้เลย
เหรอ
อื้อ
โหช่องนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจาก เขียนว่าช่องนี้ไม่มีวิดีโอ
ใช่ครับช่องนี้ไม่มีวิดีโอฮะก็ก็เนี่ยคลิปแรกมันอยู่นี่เนี่ย
โอ้คลิปแรกตรงนั้นอยู่เลยอะยังไม่ได้อัพโหลดด้วย
ส่องเลยนะตึ๊ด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 
วางไงความรู้สึกของเมนแรก
ฮะ เม้นแรกเหรอฮะ
ความรู้สึกเมนแรก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังเดี๋ยวโดนดราม่า
ฮะอ๋อโทษโทษ
ระวังเดี๋ยวโดน
แกก็ตัดต่อช่วงนี้เอายี่
ตัดต่อไม่เป็นใช้โซนี่เวกัสไม่ได้
กาก
อืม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 
เฮ้ยอาจจะมีคนมาเพิ่มนะ
อืมผมเป็นคนพูดไม่เก่งสักเท่าไหร่ฮะ
แน่ใจนะพูดไม่เก่งอ่ะ
อ่ายกเว้นไปดูตอนอยู่โรงเรียนนะอันนั้นพูดเก่งฮะ
<laughs>
อ่ะอ่ะมันตื่นเต้นนะมันต้องเข้าใจนะคลิปแรกคลิปแรก
เฮ้ยว่าไงมาทำไมพี่นิก
ขอเสียงพี่นิกหน่อยฮะ
อีกครึ่งชั่วโมงยังจะมาอีกเนาะ
เอาโอ้โห ผมเล่นเลยเปื่อยจนลูกกระสุนหมดฮะนี่เหลือปุ๊ระเบิดอีกสองอันนะต้องใช้ให้หมดฮะ ใช้ตามเศรษฐกิจพอเพียงฮะ
เรื่องของมึง ใช้เป็นเหรอพี่นิกทีมทีมสปีกอะ พี่ใช้ทำไมอ่ะพี่ไม่ได้ใช้เล่นอะไรหรือเปล่า เหรอ เราว่าใช้
เอาพี่นิกมาแจมรายการบูมเหรอเนี่ย
เออ
ไล่เขาไปเลย
ว่าไงนะ
<laughs> ล้อเล่น
เอ้ยกูจะได้บอกเขาให้
ตึ๊ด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 เย้
จุดจุดจุด เขียนเช่นมาเต็มหัวแล้วตอนนี้
เอ้ย โฆษณาพี่นิกดิ
ทำไมเงียบจังวะ
โฆษณาพี่นิกดิ
ฮะ
โฆษณาพี่นิกหน่อยดิ
คือโฆษณาไงอะ
โฆษณา มุกแม่แทงหวยอะ
ไม่มันไม่เกี่ยวเหรอมุกแม่แตงหวย <laughs> มันไม่ใช่มุกแล้วน่ะอันนั้นมันเฟลจริง
อ๋อ มัน fail ฮะ มัน fail ฮะ โอ้โห มึงพูด fail นี่ครูจบเลยนะเนี่ย
<laughs> ตายเหรอ
อ่ะ วันนี้ก็ จบ อ่า สำหรับ คลิป Counter Strike pb เย่เย่เย่กับปืน assault rifle นะฮะ สำหรับวันนี้ บาย